กลับมาที่ศรีราชาแล้วก็จันทบุรี เอ่อเรื่องระหว่างกล้าทำกับพรรคประชาชนตอนนี้ ฟาดกันต่อเนื่องเอาตรงไหนก่อน เอาประเด็นที่คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเนี่ยน้องไบร์ท ที่พูดถึงประเด็นเรื่อง อ่าท่านนายก ถ้าไปขยายตลาดทุเรียนเนี่ยจะดีกว่าการมาไลฟ์ขายทุเรียนนะ อ่าเป็นประเด็นของคุณเท้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เชื่อฟังอีกทีหนึ่งเพราะพรรคกล้าทำหรือเปล่า ไม่ใช่กล้าทำเพื่อไทยใช่ไหม เพื่อไทยสิ ได้เอามาตอบโต้ว่า เท้ง วัยรุ่นหลงยุค มองข้ามศักยภาพเทคโนโลยีรุ่นใหม่ อาจจะไปฟังเสียงคุณเท้งก่อน ฮะ นี่ อ่าตอนนี้มันกำลังเป็นประเด็นอยู่ อาจดูไงก็เหมือนจริงนะ
ซูเนโอะเหรอ
ไอ้ที่คนเอาตุ๊กตาไปให้อ่ะ
อืมซูเนโอะ
น้องใบคิดว่าเหมือนซูเนโอไหม
เหมือนค่ะ
ผมด้วยใช่ไหม
ผมด้วย
แล้ววันนั้นตั้งใจจะไปรับตุ๊กตาซูเนโอหรือเปล่า ฮะ อ่าภาพมาสิ ภาพอ่ะ อยู่ในเพจมีมีอยู่สองสามภาพ
เหมือนผมผมก็เหมือนทรงผมอะค่ะคุณเท้งอะ
ฮะ อ่าซูเนโอใช่ไหม
ค่ะ
ซูเนโอนี่ปากแหลมๆใช่ไหม
ใช่ ผมก็แหลมๆไหมคะ
อ่าตกลงจะเอาเสียงหรือจะเอาซูเนโอก่อน ฮะไม่เจอทั้งคู่
<laughs>
หรือยังไง น้องใบ
เสนอแนะนะครับว่าสิ่งที่รัฐบาลควรจะทำมากกว่าการไลฟ์สดก็คือการเปิดตลาดใหม่ๆนะครับอย่างเช่นประเทศอินเดียเนี่ยก็มีประชากรเยอะนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่บริโภคผลไม้บริโภคอาหารต่างๆที่มีรสจัดอยู่แล้วนะครับมองหาทางเลือกใหม่ๆเป็นไปได้ไหมอย่าเราอย่าไปพึ่งพิงแต่ที่ตลาดประเทศจีนอย่างเดียวเพราะเราก็จะเห็นผลกระทบที่ตามมาเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลจีนเนี่ยมีมาตรการในการกีดกันนะครับทุเรียนนำเข้าเนี่ยก็เราเองก็จะได้รับผลกระทบเพราะเราพึ่งพาอยู่ตลาดเดียว
สวนโดยคุณวรวงศ์รามางกูล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพาณิชย์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงนี้ก็คุณพิชานิรประพันธ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าคุณวรพวรวงศ์รามางกูลนี่บอกเลยเมื่อวานนี้ กรณีคุณเท้งมาพูดอย่างนี้ บอกเลย อ่านอกจากว่ามาตรการเรื่องตลาดผลไม้เนี่ยมันมีอยู่แล้วกิจกรรมหนึ่งในเจ็ดมาตรการยี่สิบห้าแผนงานก็คือเปิดตลาดใหม่ ใช้ช่องทางออนไลน์อย่างไลฟ์สดควบคู่กัน ไม่ใช่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเข้าใจไหมเท้งนี่เขาว่างั้นนะ
บอกการที่คุณเท้งเนี่ยแนะนำให้ใช้งบประมาณภาษีของประชาชนมุ่งขยายตลาดในประเทศอินเดียแทนการไลฟ์ขายของทางออนไลน์
อาจจะสะท้อนถึงความเข้าใจไม่ครบถ้วนต่อบริบทการดำเนินนโยบายเชิงกลยุทธ์ภายใต้งบประมาณที่มีข้อจำกัดของภาครัฐ ยาวมากเลย ยังไงนะอีกที
บอกว่าการที่คุณเท้งให้ มุ่งเน้นเอาภาษีประชาชนไปขยายตลาดที่อินเดียแทนการไลฟ์ขายสินค้าทางออนไลน์อาจจะสะท้อนถึงความไม่เข้าใจหรือเข้าใจยังไม่ครบถ้วนต่อบริบทการดำเนินนโยบายเชิงกลยุทธ์ภายใต้งบประมาณที่มีข้อจำกัดของภาครัฐ
อันนี้เห็นว่าจะต้องโต้ตอบกับคุณณัฐพงษ์เท้งหรือยังไงถึงต้องใช้คำวินิจมาหลาขนาดนี้ อ่ะข้อสำคัญตรงนี้ ทั้งยังเป็นข้อเสนอที่มองข้ามข้อเท็จจริงในเชิงพฤติกรรมผู้บริโภคและโอกาสทางการตลาด โดยสรุปก็คืออินเดียเขาไม่นิยมกินทุเรียน
อินเดีย
ที่มาบอกให้ขยายตลาดไปอินเดียเนี่ย อ่ะคุณวรวงศ์บอกยังไง
ประเทศไทยเนี่ยถ้าย้อนไปดูปีที่แล้วอะค่ะส่งออกทุเรียนไปจีนคิดเป็นสัดส่วน เก้าสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการส่งออกทุเรียนทั้งหมดของไทยก็คือคิดเป็นเงิน หนึ่งจุดสามสี่แปด แสนล้านบาท
ขณะที่อินเดียเนี่ย
เขานำเข้าทุเรียนจากไทยเพียง ศูนย์จุดศูนย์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 ห้าเปอร์เซ็นต์
คิดเป็นมูลค่าแค่
หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบสอง บาท
หกหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเอง อย่าไปคิดเฉพาะอินเดียเป็นประเทศที่มีประชากรจำนวนพอๆกับจีน คิดแค่นั้นไม่ได้นี่ไม่รู้หรือยังไง
คนอินเดียเขาไม่ชอบกินทุเรียนเพราะกลิ่นของมัน
เป็นสิ่งที่ชาวอินเดียหลายคนไม่ชอบไม่คุ้นเคย คนอินเดียจำนวนมากจึงเลี่ยงผลไม้นี้ การขยายตลาดไปอินเดียจึงไม่สามารถทำได้ในเวลาสั้นเข้าใจไหมคุณเฮงนี่เขาสวนเลย อ่ะท่านผู้ชม ขณะเดียวกัน
แล้วก็บอกว่าชาวจีนนิยมและชื่นชอบท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารเป็นอย่างมากดังนั้นการที่
นี่เราส่งออกทุเรียนไปอินเดียแค่หกหมื่นกว่าบาทเองเหรอ เออยังไงนะ
ทั้งปี หกหมื่นเจ็ดพัน
เออเออเออ
บอกคนจีนน่ะชอบท่านนายกแพทองธารดังนั้นการที่ท่านมาช่วยไลฟ์ขายทุเรียนมันยิ่งสร้างความเชื่อมั่นและกระตุ้นการรับรู้ของผู้บริโภคจีนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
การตลาดแบบนี้ต่างหากมันถึงจะเป็นยุทธศาสตร์สำคัญที่เจาะตลาดได้ตรงจุด
นอกจากนั้นยังสวนคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิบอก คุณไม่เข้าใจเหรอเทคศักยภาพเทคโนโลยีโลกยุคใหม่ นี่พูดถึงขนาดนี้เลย ว่ายังไง เรื่องเกี่ยวกับการไลฟ์ขายเนี่ย
บอกกระทรวงพาณิชย์เคยจัดงานมหกรรม Live Commerce ที่นำกลุ่ม เค โอ แอล ก็คือเหมือนกลุ่ม อินฟลูเอนเซอร์ค่ะเอามาไลฟ์ขายสินค้าออนไลน์เป็นสินค้าไทยทั้งหมดเลย
อืม เออ
ห้า วัน
เออ
เมื่อตอนปี หกเจ็ด ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า กันยา
อืม
ปรากฏว่าคำสั่งซื้อและยอดส่งออกไปจีนเนี่ยมันมากกว่า สี่ล้านสามแสนออเดอร์
อืม
มูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท นี่มันเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่ยืนยันว่ากลยุทธ์การไลฟ์สินค้าไทยที่รัฐบาลเลือกใช้ในการขยายตลาดต่างประเทศเป็นกลยุทธ์ที่เหมาะที่สุดแล้ว
และ ประมาณนี่นานๆจะเห็นการโต้ตอบแบบเพื่อไทยแบบนี้นะน้อง
คุณณัฐพงษ์เนี่ยถึงแม้จะเป็นคนรุ่นใหม่จริงๆน่าจะเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของโลกยุคดิจิทัล
อืม
แต่ดูเหมือนว่าคุณณัฐพงษ์ไม่ได้ศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนแสดงความเห็น
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดาย
นี่ ท่านผู้ชม อยากให้เสนอพิจารณาใช้พลังแนวความคิดในเชิงสร้างสรรค์ช่วยกันผลักดันเพจเศรษฐกิจประเทศ มากกว่าวิจารณ์หวังผลทางการเมือง ฝ่ายค้านยุคใหม่ควรจะมีบทบาทในการร่วมแก้ปัญหาประเทศควบคู่กับการตรวจสอบอย่างสร้างสรรค์ ไม่เพียงแต่ตั้งคำถามหรือความเห็นที่ขาดข้อมูลและความเข้าใจนี่ โอ้ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวง
พาณิชย์ค่ะ
นี่เดี๋ยวระวังนะ พรรคเพื่อไทยจะหยิบเอามาใช้งานไปรองโฆษกรัฐบาลนะเนี่ยโต้ตอบได้ดุเดือดขนาดนี้ เอาบอกว่าอินเดียเขาไม่กินหมายถึงไม่นิยมปีหนึ่งส่งไปได้แค่หกหมื่นกว่าบาทเองเหรอ
หกหมื่นเจ็ด
จีนเท่าไหร่นะ
จีน โอ้โห หนึ่งจุดสามสี่แปด แสนล้าน
อ่ะท่านผู้ชม